กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้แอดวิไลนะครับกลับมาจากบ้านสวนนะครับ ไปหยอดน้ำกรดพึ่งมานะครับกลับมาถ่ายภาพบรรยากาศ ดอกไม้อีสานนะครับบ่รู้ว่าเป็นดอกอีหยัง นะครับสดสวยงดงาม แต่ว่าบ่รู้ว่าดอกอีหยังนะครับนี่ FC เบิ่งเอานะครับ ภาพบรรยากาศ สวยงามแต่ว่าทั้งอีสานเอิ้นว่าดอกขี้กากนะครับ เกิดอยู่ในหน้านี่ครับเนี่ย ดอกขี้กากนะเพิ่นว่า แอดวิไลก็บ่รู้คือกันนะครับ ผู้ใดรู้ นะครับ หรือว่าเรียกแบบใดคอมเมนต์มานะครับเนี่ย แต่ว่าบ้านแอดวิไลเพิ่นว่าเอิ้นดอกขี้กากนะครับ เกิดดีนะครับ เกิดแกมเขาเลยครับเนี่ยนี่ห่วงเขา เขามีหน่อยเดียวนะครับกับว่าแม่นหน้าแอดวิไลดอกครับหน้าลูกบ้านที่อยู่ใกล้กันกับคาเฟ่นะครับเนี่ยคาเฟ่ คาเฟ่จะอยู่นี่นะครับ ด้านนี้ ติดกันกับคาเฟ่กันเลย ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศอึมครึมครับท้องฟ้า มื้อนี้วันที่ 3นะครับวันจันทร์นะครับ เป็นวันเปิดเทอม วันแรก นะครับ ในการเรียนการสอน ที่โรงเรียนบ้านแอดวิไลนะครับ เปิดเทอมในเขตนี้ เขตการศึกษาพื้นที่ นะครับที่ 12 นะครับ นี่ คอมเมนต์มาครับดอกอีหยัง <laughs> บ้าน FC เรียกนะครับ แต่ว่าบ้านแอดวิไลเอิ้นดอกขี้กาก นะครับ ดอกขี้กาก เกิดหลายนะครับ แต่ว่าเบิ่งไปอีกแบบนึงก็งาม สวยงามอีกแบบหนึ่ง ครับในคลิปนี้จะมีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นของสำนักใดเดี๋ยว แอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับมาบ้านสวนก็เลยอัปเดตเห็น ดอกขี้กากขึ้นเหลียงอลามนะครับ ช่วง ใกล้จะเกี่ยวข้าวแอดวิไลก็นัดรถเกี่ยวเพิ่นไว้นะครับ วันที่ 8 นะครับมื้อนี้วันที่ 3 วันที่ 8 แอดวิไลว่าจะเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะว่าเริ่มข้าวเหลียงแล้วนะครับ ก็จะถึงวันที่ 8 ก็คิดว่าจะพอดีนะครับ พอดีนะครับ FC คอมเมนต์มาครับ ดอกอีหยังเอิ้นดอกอีหยังนะครับ เอิ้นคือกันบ่ เดี๋ยวเรื่องของตัวเลขแนวทางแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เป็นของสำนักใด รอติดตามกันนะครับ ครับหลังจากเบิ่งภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเบิ่งดอก ขี้กาก <laughs> บ้านแอดวิไลเอิ้นดอกขี้กากนะครับ บ้าน FC เอิ้นหยังก็คอมเมนต์มานะครับ กลับเข้ามานะครับในห้อง นะครับมาเบิ่ง ตัวเลขแนวทางครับได้มาแล้วเด่นบนล่าง 3 ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แนวทางของแม่เกษรปรากฏว่า7มานะครับ7มาล่างนะครับ7มาล่าง นะครับ มาแน่นอน1ตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ แอดวิไลลงไห่ตั้งแต่วันที่29นะครับลงไห่ตั้งแต่วันที่29ครับงวดนี้ได้มาแล้วเด่น3ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ของแม่เกสรนะครับได้มาแล้ว เดี๋ยวแอดวิไลจะ พาเบิ่งกันนะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่รอติดตามตัวเลขแนวทางครับช่วงแรงๆบ่ายๆกันนะครับแดดลมลมตกนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เนื่องจากติดธุระครับก็เลยมาช่วงบ่าย บ่ายค่ำๆจักหน่อยตอนนี้ก็ประมาณจัก4 โมงกว่า5 โมง4 โมงกว่าครับยังบ่ถึง5 โมง ลูกหลานเลิกเรียนมากก็เลยเข้ามาเฮ็ดอยู่ในห้องครับ เฮ็ดอยู่ข้างนอกบ่ได้นะครับตอนนี้น้องผู้ผากับหมู่ พ่อกันไหมนะครับต่างคนต่างพ่อกันไหมไอ้นึงมาจากภาคเหนือ นะครับแม่เพิ่นพามาเรียนอยู่พี่นะครับย้ายโรงเรียนมาพี่เทอม2มาจากภาคเหนือนะครับก็เลยมาพ้อกัน หลายคู่หลายคนหมู่จัดหนักจัดเต็มนะครับเตะบอลแซวสะอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยเขามาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับ ภาษาของเพิ่นนะครับ ไว้สำนีกำลังมวนกำลัง บรูภาษานะครับ16 พฤศจิกายน 68 เด่นบนล่าง3ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณครับแม่เกสรนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลครับ ได้นำเสนอฝาก FC ทางช่องกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ แม่เกสรไปอย่างสูง ให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับแม่เกสรนะครับให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกับตัวเลขแนวทาง สูตรคำนวณของแม่เกสรนะครับให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อแม่เกสรนะครับ แอดวิไลกับบ่มีสิ่งใดตอบแทนนะครับนอกจากคำอำนวยอวยพรนะครับ เด่นบนล่างนะครับ3ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์มาอีดีนะครับ7มาล่างนะครับ ครับงวดนี้นะครับมาเบิ่งกันได้มาแล้ว งวดที่ผ่านมานะครับ670นะครับ670งวดนี้ครับ ได้มาที่4 5 8ครับ 458มาหนึ่งตัวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ บางงวดก็มาถึง 2 ตัวเด้อ FC มาหนึ่งตัวแน่นอน มาหนึ่งตัว ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับมื้อนี้แอดวิไลลงให้นะครับ ก็คือลงให้ ครับมื้อนี้วันที่ 3 วันจันทร์นะครับ ลงให้วันที่ 3 วันจันทร์นะครับมื้อนี้ หลักฐานการลงแนวทางนะครับ ลงให้วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ 68 เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขแนวทางเด่นบนล่างครับแม่เกษร ครับแคปหน้าจอกันนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมา 670 ปรากฏว่า 7 ลงล่างนะครับ งวดนี้ครับ 458 มา 1 ตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับลงให้วันที่ 3 นะครับมื้อนี้ช่วงแรงๆนะครับ หลังจากกลับทำธุระปะปังมานะครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับ คลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน ขอบคุณแม่เกษรขอบคุณ FC ทุกท่านที่รอติดตามกัน อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพให้ดี สวัสดีครับ